รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกระทิงแดง U Project
วุ้นมะพร้าวชาวเกาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับวาไรตี้
ซัน
แซ่บ
แซ่บ
ในรายการปากว่ามือถือ
ปากว่ามือ เฮ้ยกำลังนั่งนึกเลยอ่ะขับรถก่อนออกมาถ่ายรายการอ่ะทำไมรายการเราไม่ได้รางวัลมั้งอ่ะเป็นแบบความสามัคคีของพิธีกรเท่านั้นเอง
ทำไม เขาเรียกว่าความสามารถของพิธีกร
ความสามารถหรือขี้เกียจ
รางวัล
ไม่ รางวัลรวบตึงดีเด่น
ใครจะแจกให้เรา
แต่ละคนมาถึงถ่ายเร็วๆพี่ต้องไปรับอีเวนต์
ถ่ายที่ไหนถ่ายที่ไหนเพราะจะไปถ่ายละครต่อถ่ายตรงนี้เลยถ่ายตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เร็วๆมีสปอตต้องอ่านต่อเร็วๆ
เอาวันนี้มีอะไรมานำเสนอคะคุณพิธีกรทั้งสี่
เรามีเรื่องเทศกาลมาฝากสิเธอชอบเทศกาลอะไร
ฉันชอบสงกรานต์
ชอบสงกรานต์เพราะว่าจะได้
ถอดเสื้อ
อ๋อ
มีอะไรมีอะไรมาฝาก
ชอบตรุษจีนผมชอบตรุษจีน
เธอชอบอะไร
ประเพณีวิ่งควายที่ชลบุรีไปประจำเลย
เขาเป็นพิธีกรประจำ
ไปดูหรือไปทำอะไร
ไม่ไม่ไปเป็นควายเลย
ไม่เอาสิ
วันนี้เรามีเทศกาลที่เป็นที่ชื่นชอบของหลาย ๆ ที่
ครับผม
มาฝากกัน
เทศกาลกระโดดข้ามทารกนะครับประเพณีเสียวๆแบบนี้นะครับเป็นประเพณีของประเทศสเปนเพื่อกำจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปให้พ้นจากบ้านเมืองนะครับรวมถึงคุ้มครองคุ้มภัยเด็กแรกเกิดเทศกาลต่อมานะครับ Wife Carrying World Championships นะครับเทศกาลอุ้มเมียชิงแชมป์โลกนะครับเทศกาลนี้เนี่ยอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์เทศกาลอาบโคลนนะครับบอเยียงหมัดนั่นเองนะครับของเกาหลีใต้นะครับใช้โคลนบริสุทธิ์แต่ละปีดินโคลนก็จะถูกขุดแล้วก็ขนไปยังชายหาดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยไปกลิ้งเกลือกกันอย่างสนุกสนานนั่นเองนะครับ
เลย
นี่ไงเทศกาลเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
โบทำอะไรอ่ะ
อยากบินไปเที่ยวอยากบินไปเที่ยวบ้าง
ทำอะไรสอพอพี่เอกอีกแล้ว
แค่นี้การแต่งกายพิธีกรหญิงก็ไม่ได้เข้ากับเราแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทำไม
แล้วมาโฟกัสอะไรอ่ะ
ทำไมโจมตีไปทางเนี้ย
คุณคะ
เพื่อชีวิต
เพื่อชีวิต
วันนี้สัมภาษณ์วงมีวงดนตรีมาสัมภาษณ์เหรอ
วงอะไรฮะ
วงอะไรฮะวงโฮม
วงโฮม
แล้วเป็นกระหังทำไมอะเกี่ยวอะไร
โอ้ ก็เพราะว่าแขกรับเชิญวันนี้เนี่ยเขาก็เป็นผีๆเหมือนกันก็เลยจะเป็นกระหังเนี่ยบินไปหาพาไปหากระสือตนนี้
โอ๊ยร้อยร้อยเข้าสู่แขก
กระสือสาว ไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่าไปหาเลยดีกว่า นี่ครับแขกรับเชิญของเราน้องพลอยภัทรากรครับผม
น้องพลอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีคั่ะ
บ
ให้โบนำเป็นเสาหลักในการ
ครับผม
เออพวกเรา
สัมภาษณ์
ครับผม
ก็เองอิงไป
อืม
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยอ้นเป็นพยานได้ว่าเทปเนี้ยมันไม่ได้เริ่มจากโบก่อน
ครับ ครับ
อืม
ถ้าสมมติแฟนโบผ่านมาดูอะเนาะเพราะว่า
ครับ
กลัว
น้องพลอยเดินมาถึงน้องพลอยบอกว่าหนูชอบพี่โบ
ครับ ครับผม
ก็เลย
โบก็ลิกลิกขึ้นมา
อืม เดี๋ยวนะ
อย่าอย่าเอา
หนูติดตามผลงานพี่โบ ล่าสุดคืออะไรคะที่หนูชอบเพราะอะไร
สวัสดีผมชื่อวีนะครับตั้งนานมาก
เออทำให้เราดูหน่อยทำให้เราดูหน่อยทำให้
ผมชื่อพี่สวัสดีนะครับ
เออหนูจำผิดด้วยอ่ะเร็วเนื้อเนื้อ
เนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่
เนื้อคู่ไง
คู่
หรือคู่อะไร
ค่ะ
เขาเกิดเพราะบทนี้เลย
คนนี้เหรอ
ผู้จัดติดต่อเขาเพราะบทนี้
ลูก
แต่ว่าแต่ว่ามาตายเอารายการนี้แหละ
พี่วีพี่วี
อ๋อน้องโบก็เลยชอบน้องชื่ออะไรนะน้อง
น้องพลอยน้องพลอย
น้องพลอย
พลอยก็เลยชอบน้องโบ
พี่โอ
เฮ้ย
พี่โอ
โบอยู่นี่
พี่แดงครับ
ค่ะ
นี่นี่
โบอยู่นี่
นี่ที่พี่เอกก็ยังใช้อยู่เนี่ยเพราะว่าจะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์
น้องพลอยอัปเดตผลงานหน่อย
ค่ะ
คือหลังหลังจากกระสือก็
หน้านี้เล่นเป็นกระสือ
หลังจากหนึ่งใน
คือ
อืม
สวง
ถ้ากระสือเจอกระหังนี้ชอบมา
พลอยพลอยพลอยเก็บเก็บนิดนึงเก็บเก็บ
เก็บอาการเดี๋ยวนายดูไม่ชอบค่ะ
เออ
เออ
แต่ในใจคืออะไรในใจ
ชอบ
เฮ้ยจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะ
แล้วบทบาทบทบาทจากกระสือมาหนึ่งในทรวงมันแตกต่างกันยังไงน้องพลอยผีเลยเนาะกระสืออะ
โดนแน่ค่ะ เป็นผีอันนั้นก็เป็น comedy ฮาๆค่ะแล้วก็มีดราม่ามากแล้วก็หนึ่งในซวงเนี่ยก็คือโดนแม่ด่าอย่างเดียวร้องไห้อย่างเดียว
อืมอืม
โอ้โหบท
แล้วก็
เรียบร้อย
น่าสงสารอย่างนี้
ต้องโกหกคุณแม่ไปหาแฟนแล้วก็โกหกแฟนไม่ให้มาเจอแม่ก็ต้อง
อืม
โอ๊ยกดดันเหมือนกันเนาะ
กดดันค่ะค่ะ
เออ และตัวจริงเราล่ะเป็นยังไง
ก็เป็นอย่างนั้นในหนึ่งในทรวงอะ
เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
โดนกดดันเหรอโดนกดดันเหรอ
ตาย
เป็นยังไงเออตัว
ไม่ค่ะ
เป็นยังไง
จริง
ก็ก็ปกติค่ะ
ร่าเริงสนุกสนาน
ร่าเริงสนุกสนานสดใสวัยรุ่น
อืม
อื
สดใสอะไรเล่นละครเรื่องแรกเธอเครียดจนผม
ม
เครียดผมร่วงใช่
ร่วงเลย
หรอเป็นกระจุกกระจุกเหรอ
ทำไมอ่ะ
เล่นไม่เป็นตอนครั้งแรกพี่โอนเล่นไม่เป็น
เรื่องอะไรนะ คุณชายรัชนนท์
คุณชายราชานนท์ก็ไม่เป็นอะไรสักอย่างค่ะก็เจอพี่ออฟพี่แดงแล้วเขาก็สอนละฉากแต่ละฉากก็ร้องไห้ตลอดเหมือนเดิม
อืม
ก็เครียดไม่ดุไม่ดุค่ะ
เขาดุด้วยหรือเปล่า เหรอฮะเครียดไปเองใช่ไหม
แต่เรากดดันตัวเองว่าเราอยากทำให้ดี
แต่เว
นี่เรื่องที่คนนี้เขาบอกว่านอกจากบอกว่าการแสดงแล้วเนี่ยเขาก็มีความสามารถในการร้องไห้ไง
อืม
ก็เราก็ต้องอินกับในละครไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติไม่ไหวจริงก็จะเดินไปหาผู้กำกับเดินไปหาพี่ๆคนนั้นคนนี้ที่เราสนิทว่าช่วยบิวหน่อยช่วยบิว
อืม เออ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 
ให้เขาด่าอย่าง
หน่อยอะไรเงี้ยสะกิด
ทำอย่างเขาบิ้วยังไงเขาบิ้ว
เงี้ยเหรอ
สะกิด
ยังไงเออ
เออ
เขาก็จะกอดเราอย่างเงี้
เหรอ
ตบเราไม่ใช่
ยกอดกอดไม่ได้ตบไม่ได้ตบ
อ๋อ
สมมติสมมตินี่เป็นผู้กำกับอ่า
อ่ะ อ่ะ
อ่ะ ไม่ดีมั้ง
อ่ะ สมมติว่าคนนี้เป็นผู้กำกับแล้วก็อยู่กันสองคนเราสามคนออกไปข้างนอก
เออเออ
ใช่เราเราอยู่
เออเออ
สมมุติเป็นพี่ออฟแล้วกันพี่ออฟ
อ่ะ
อืม
พี่ออฟไม่ทำไม่ได้อะไรเงี้ยพี่ออฟเขาก็จะแบบ
อืม
เอาต้องทำไงแล้วพี่ต้องทำไงถึงจะร้องอ่ะ
พูด ก็พูดบิ
กอด
อีโบเก่ง
วพูดบิวไม่ใช่กอดไม่ใช่กอดไม่ใช่กอด
เหรอ เหรอ
เดี๋ยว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 นี่นี่ออฟปองศักดิ์แล้วไม่
อะไร
ทำไม่เป็นพี่ออฟหน่อยเท่ๆหน่อย
อ๋อ เอาแล้วเราต้องทำไงถึงจะร้องอ่ะมีวิธีไหม
ก็ต้อง บิวบิว
กอดไหมกอดไหม
ไม่ไม่ไม่
เอาเหรอ
แฟนเขาเห็นนะเขาแฟนเขาเห็นนะ
กอดไหมกอดไหมวะ
เอา ก็เขาบอกก็เมื่อกี้บอยบอก
ถ้า
นี่
ต้องกอดอย่างเดียว
เกิดเป็นพี่อย่างพี่โบเบญจวรรณอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะถ่ายอยากจะถ่ายคำพูดตรงนี้ลง ไอ จีแล้วก็แท็กไป
อื
เออ
หา
มไม่เอาดีกว่า
จริง
เอาวันนี้เรามีวุ้นมะพร้าวชาวเกาะอร่อยชื่นใจใครก็ชอบนะฮะมอบให้กับน้องพลอยด้ว
นี่
เย้
ย
ไปเก็บไว้ให้ก่อนนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเมาส์กันต่อเนอะพี่โบยังมีอีกหลายคำถามที่จะถามน้องพลอยเลยอ่ะ
น้ำแร่ธรรมชาติมิเนเล่นะครับโดยบริษัทเนสเล่ไทยจำกัดนะครับจัดกิจกรรมมิเนเล่สาววิ่งหนุ่มว้าวปีสองแล้วโบ
ครับผม ใช่เลยครับเขาบอกว่าหลังจากประสบความสำเร็จอย่างงดงามเมื่อปีที่ผ่านมานะครับโดยในปีที่สองนี้นะพี่เฟียนเขายังคงผนึกกำลังกับห้าผู้จัดละครโทรทัศน์แนวหน้าของเมืองไทยนะครับได้แก่นะครับคุณหน่องอรุโนชาพานุพันธ์นะครับคุณตู่ปิยวดีมาริโนและก็คุณแดงธัญญาโสพลครับ
ฮะ อืม และยังมีคุณต้อมารุสารวาสและดรองอาจสิงห์ลำพองอีกนะครับ
ใช่ครับ
งานนี้เนี่ยเขาตามหาหนุ่มสาวผิวสวยสุขภาพดีอย่างเป็นธรรมชาติจากภายในสู่ภายนอก
ไอ้ยะซึ่งผู้ชนะนะครับจะได้ถ่ายแบบในนิตยสารสุดสัปดาห์นะคครับเข้าร่วมเวิร์กช็อปแล้วก็เงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า
อืม
ห้าแสน บาทนะโหย
โอ้โห เปิดรับสมัครหนุ่มสาวนะครับอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีตั้งแต่วันนี้ถึง
ครับ
สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับ สมัครง่ายๆที่ไหน
ที่นี้เลยครับ facebook dot com slash นะครับ minare thailand รีบสมัครกันเข้ามาเลยนะครับผม
รออยู่นะจ๊ะ
สนับสนุนโดย
คิทแคท ยาสีฟันเซนโซไดน์
เปิดเบรกที่สองมามีของมามอบให้อีกแล้วครับผมเสียวฟันอย่าทนเซนโซไดยาสีฟันที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำครับ
อืม
ขอบคุณค่
อ่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
เยี่ยม
ะ
เก็บไว้ก่อนนะครับผม
เลย นี่ไงพอหายเสียวฟันปุ๊บเราก็มาทานอาหารกันต่อนี่เป็น
จ้ะ
High Tea Afternoon Tea จากเลอซาลอนนั่นเองนะครับ
ขอบคุณนะคะอาจ
อืมน่ากินมาก
ขอบคุณนะครับน่าทานไปหมดทุกอย่างเลย
ารย์
ใช่ฮะ
ทานไปมามอยไปเนาะวันนี้คือพอพลอยมาปุ๊บเนี่ยพวกเรารู้สึกด้อยเลยอะเพราะว่าเป็นคนที่มีสาระมาก
ทำไมฮะ
เธอเป็นผู้หญิงที่เรียนเก่งมาก
ไม่มี อ๋อ
จบแบบเกียรตินิยมด้านกฎหมาย
เรียนกฎหมายนะจ๊ะ
โอ
ค่ะ
้
น้องพลอยพี่อยากรู้เวลาเรียนกฎหมายเหมือนเหมือนเรียนแพทย์ไหมจะต้องเลือกไหมว่าต้องสาขาไหนอะไรเลย
เลือกเลือกค่ะเลือก
สุดท้ายเราต้องเลือก
เลือกก็เหมือนว่าตัวตัวเลือกเราเราอยากเรียนอะไรเฉพาะเงี้ยค่ะ
แล้วหนูอยากเรียนอะไรเฉพาะ
หนูเรียนระหว่างประเทศตอนนั้น
ระหว่างประเทศ
อืมกฎหมายระหว่างประเทศ
เพราะว่าอาจารย์อ่ะเหมือนจะเหมือนว่าจะใจดี
จ้ะ
อืม
ถ้าเกิดคนอื่นดูยากแล้วก็เราจะไม่ได้เราก็วางแผนอะไรเงี้ยค่ะว่าจะเรียนวิชาที่ดูแบบโอเคโอเคว่า
อืม
ปล่อยเก็บหน่อย
เราจะได้เองง่ายๆเออใช้คำนี้แหละแต่ไม่อยากพูด
นะปล่อยเก็บปล่อยเก็บปล่อยเก็บ
อ๋อก็เลยคือระหว่างประเทศ
โอ๊ย
ลงหมดเลยค่ะ
หนูหนูชอบเรียนแบบท่องอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
เลือกตามพี่สาวอะตอนนั้นน่ะตอนอยู่มหกอะพี่สาวก็พี่สาวเรียนนิติธรรมศาสตร์ค่ะแล้วหนูก็อยากมาอยู่กับพี่
อืม อืมอืม
เพราะว่าอยากมาแบบอยากเป็นสาวกรุงเทพบ้างอะไรอย่างงี้เพราะเป็นคน
อืม
อ๋อแม่คุณ
เชียงใหม่
อืม
ค่ะก็อยากมาอยู่กรุงเทพกับพี่แล้วก็ไม่ติด
อืม
อืมอืม
เสียใจเฮ้อแล้วหนูก็เลือกอันดับหนึ่งธรรมศาสตร์เลือกอันดับสองมชก็มาติดมชก็เลยเรียนที่มชที่บ้าน
อื
ซึ่ง
ค่ะ
มอืม
ตอนนี้จบแล้ว
จบแล้วค่ะจบ
แล้วเราต้องเรียนต่ออะไรไหมอะน้องน้องพลอย
ก็ถ้าเกิดเราอยากเลือกเรียนต่อก็คือเรียนเนแล้วก็เรียนตั๋วทนายต่อค่ะ
แล้วหนูก็สามารถเป็นทนายได้
ก็เหมือนไปสอบ ถ้าเกิดเราสอบตั๋วทนายได้ก็ประกอบวิชาชีพว่าความได้ค่ะ
อันนี้จะไปสอบมาสอบมา
อ๋อ
สอบแล้วสอบไม่ได้
สอบมา เป็นไงอ่ะอ๋อยังไม่ได้
แต่มันก็สอบได้เรื่อยๆเนี่ยฮะ
อีกประมาณสองคะแนนจะผ่านแล้วก็ไม่ผ่าน
โอ้ยสองคะแนนจะผ่าน
แล้วก็เลยไม่สอบละ
เฮ้ย อีกเราจะให้กันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เออขอกันตรงนี้ได้ไหมสองคะแนน
กดอะไรกดอะไร
ขอสองคะแนนนะคะ
กดอะไร
มันเจ็บใจอ่ะ
สอบไม่ใช่ต่อรอง
ไม่ไม่เป็นไทยไทยสไตล์ใส่เขาไง
เออ
ก็มันก็คือไม่ได้ไง
ได้
เอานะอาจารย์โอ๊ยกันเองนี่ลูกฉันเองนี่ลูกฉันเองนี่
ซื้อขนม
ไอ้พวกอย่าง
ไม่
ไปฝากซื้อขนมไป
นี้แหละผู้
ไม่
ฝาก
ไม่ได้
ปกครอง
เข้าใจป่ะอีกสองคะแนน
ไงตอนนี้คือไม่ไปทางทนายไม่ไปทางนั้นละ
หยุดเลยหยุดก่อนเลยค่ะแล้วก็มาถ่ายละครอย่างเดียว
แล้วก็เลยเบนเข็ม ทำละครแล้วมีธุรกิจส่วนตัวด้วย
ใช่ค่ะ ใช่เคยขายเสื้อยืด
โอ้
ที่ไหนยังไง
ในไอจีค่ะแต่
ในจี
ชื่อร้านอะไรครับ
ตอนนี้ มิตราแบนค่ะ
มิตร
มิตรา
เป็นชื่อคุณแม่ค่ะ
า
เป็นเสื้อยืดยังไงลูกคอกลม
อืม
เสื้อยืดก็เป็นคอกลมแล้วเราเหมือนพลอยชอบแมวพลอย
คอวี
มีเสื้อเชิ้ตสไตล์คุณอ้นที่ใส่อยู่ไหมคะมีเสื้อเชิ้ตสไตล์คุณอ้นที่ใส่
ก็จะเป็นทุกอย่างเกี่ยวกับแมว
ไทยเพื่อชีวิต
เสื้อเชิ้ตยีนเหรอเสื้อเชิ้ตยีนเหรอ
ใส่ร้องเพลงที่
เสื้อยีน
นี่อีกแป๊บหนึ่งนี่พอแต่งงานไปนอนอยู่ที่กองฟาง
คันทรี น่ารักนะ
มีแต่ลายแมวล้วนๆหรือเปล่าหรือยังไง
หมีชายใส่ด้วยกัน แมวล้วนๆเลยค่ะ
โอ้ cat lover
ใช่
มีหมาแซมไหมหมาบางบาง
เลยเนาะเจอกัน
no no หนูไม่หมา
ไม่มีเออเออเออ
อ่ะ
เขาบอกแมว
ก็จะไปฉีดพิษใส่เขาทำไม
คือ
เขาบอกแมว
พี่ออนรักหมาใช่ไหมคะ
เน้นแมว เน้นแมว
เผื่อมีหมาแต่ไม่ได้พูด
หมา อ่า
อะไรถาม
เดี๋ยวถามเผื่อให้อะ
เอองูเงยอะไรไม่มี
เออ
ไม่มีไม่มีมีแต่แมวค่ะ
งูเออ แมว
อืมแล้วก็น้องพลอยเป็นคนพิถีพิถันในเรื่องของการดูแลตัวเองไหม
อ่า
จริง
ดูแลตัวเองค่ะ
ออกกำลังด้วยไหมออก
อืม
ออกกำลังกายค่ะ
กำลัง
ออกออกแบบไหนฮะ
ก็ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนคนไหนอย่างพี่อย่างพี่โบเบญจวรรณเนี่ยเขาก็จะเป็นแนวชกมวยโยคะถ้าเกิดเราว่างก็ไปอยู่กับเขาแล้วตอนนี้ถ่ายละครกับมะลิค่ะมะลิกับมิ้นท์ภัทรชยาก็จะแบบว่าไปปีนเขาแล้วก็ไปกับ
อืม
โห
เขาอะไรอย่างงี้
ยิงปืนด้วยนะเรายิงปืน
โหดเหมือนกันนะ
ยิง
แล้วใจใจเรา
ด้วยนะ
ปืน
ชอบแบบไหนมากกว่ากันออกกำลังกายที่ชอบที่สุด
หนูต้องเวียนเวียนนะถ้าเกิดหนูทำอะไรนานๆนะหนูจะเบื่อ
หนูไม่ชอบใช่ไหม
เออไม่แต่ออกกำลังกายดูแบบโหดๆนี้มียิงปงยิงปืนไม่กลัวคนจะไม่เข้ามาจีบเหรอ
อืม เออ
ก็ไม่มีอยู่แล้วอ่ะ
อืมไม่เชื่อ
วาย
ไว้เปิดทางเปิดทางไว้เปิดทางไว
เปิดทางเปิด
เปิดทาง
้ไว้ไว้
ไม่
มาคุยไหมมีคนมาคุย
ก็คุยอยู่ค่ะคุยอยู่
มี
คุยแยกหรือตั้งกรุ๊ปซิ
ตั้ง
แยกสิ
ตั้งกรุ๊ปคุยแยกคุยแยก
คุยแยกไม่ตั้ง
เออ
คุยแยกไม่ตั้งกรุ๊ป
กรุ๊ปเนาะ
ค่ะ
Good morning ทุกคน
คน
เอามา
สบายดีไหม
คน คนที่คุยอยู่น่ารักสไตล์ไหนเออแบบโบหรือว่าแบบ
อ๋อ
แต่ขาวๆตี
ใคร ก็ขอติเต
ฟาดแรงมาก
โอ๊ย ตายใจอะไร
แล้วแรงมากอ่ะ
เอาเราขอตีตีเราชอบแบบนั้นสูงสูงมาสูง
อ่ะ ตัวสูง
บอกชื่อได้ไหมอันนี้นึง
อ่ะ ไม่ไม่ไม่
รู้จักมานานยังรู้จักมานานยัง
นอกวงการหรือในวงการฮะ
คุยมาหลายปีแล้วค่ะ
หลายปีแล้วอืม
อ่ะอ่ะ
นอกวงการเปล่า
เขาเขา
นอกนอกค่ะพี่นอก
เลย
เป็นยังไงเขาเขายังไงเขาดีน่าสนใจอะไรยังไงเขาเป็นคนยังไง
นอกนอก เป็นคนใจดีเป็นคนใจดี
เป็นคนใจดี
แสดงว่าคำถามในช่วงนี้ทำให้น้องพลอยเนี่ยไม่อึดอัด
ไม่อึดอัด
อืม
ตอบสบาย
ตอบ
ช่วงหน้าคำถามจะเป็นคำถามที่อึดอัด
อึดอัดเหรอ
เหมือน
แล้วใครจะอยู่
จะเป็นคำถามที่อึดอัด
อ่ะน้องฟังชื่อช่วงสิน้องจะ
อึดอัด
อืม
อยู่ไหม
ชื่อช่วงอะไรวะ
เอกอี้
ขยี้ขยี้
เอกอี้ขยี้แขก
ขยี้ขยี้
ขยี้ค่ะ
เอกอี้ขยี้แขก
อีขยี้แขก
น้องจะอยู่ไหมล่ะน้องกลับก่อน
รับรองว่าแขกนี่จะต้องหนีกลับบ้านโดยที่ว่าไม่เอาซองเลย
กลัว
เออ
โอ้ยไม่ใช่หนูนะหนูสู้
อ่ะพี่เบรเอาของให้หน่อยดีกว่าให้ของให้
แต่หนู
อ่ะ
หน่อย
สู้
หนูสู้ค่ะ
อ่ะ
ปิดเบรกนี้เรามีนะฮะ gift set นะฮะคิดแคทคิดจะพักคิดถึงคิดแคทนะฮะ
ตู้พูดตังก็ได้กินแคทอ่ะ
อ่า
มอบให้กับน้องพลอยคร
เขาบอกตู้พูดตั
เย
ับ
งนะตู้พูดตังก็ได้เหร้อ
คำว่าภาษีนะครับในภาษาอังกฤษมีการแยกนะครับคือถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยจะรวมๆเลยเป็นคำว่าภาษีแล้วก็มีคำว่าภาษีอะไรภาษีนำเข้าภาษีรายได้อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษแยกเป็น tax นะครับก็คือภาษีรายได้นั่นเองกับอีกส่วนหนึ่งภาษีนำเข้านะครับมี tariff นะครับมี customs นะครับมี duty นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้แปลว่าภาษีนำเข้านะฮะแล้วแต่วิธีการใช้ส่วนคำว่า duty free ที่เราเห็นที่ตามสนามบินก็คือการซื้อของแบบไม่มีภาษีนำเข้าหรือว่าส่งออกนั่นเองครับ
สนับสนุนโดย Happy จาก ดี แท็ก เป๊ปซี่กับเล
ปะกิ้งปะกังกันต่อ
น้องพลอยคนน่ารักแต่ว่างงมากเลยว่านี่อะไรเนี่ย
เออลูก
เป็นของสะสมค่ะ
สะสมเรือ
คือ
เรือวันพีซก็เป็นการ์ตูนที่ชอบชอบใช้คำว่าไงชอบชอบชอบ
โปรดปราน
โปรดปรานค่ะ
ติดตามตลอด
ติดตามตลอด
เรื่องอะไร
เป็นการ์ตูนญี่ปุ่น
เป็นการ์ตูนเกี่ยวกับพระเอกของเรื่องก็จะเป็นเป็นอยากเป็นโจรสลัดเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะไปสู้นั้นสู้นี้ไปหลายเกาะ
ดังมากเรื่องนี้
ดังมาก
ดังที่สุดในญี่ปุ่นอันดับหนึ่ง
คือหมายถึงว่าเป็นหนังหรือว่าเป็นหนังสือการ์ตูน
เป็นหนังสือการ์ตูน
มีการ์ตูนแอนิเมชันก็มี
พออ่านเล่มแรกก็คืออยู่ที่โรงเรียนอยู่มสองค่ะ แล้วเพื่อนผู้ชายก็บอกว่าเฮ้ยอ่านนี่อ่านอ่าน
นี่ไง
แล้วเราก็อ่านตอนมสิบสี่ค่ะ ตอนนี้ยี่สิบห้าก็ยังไม่จบ
ก็พี่กี้ไม่ได้อ่านเพราะว่าพี่กี้ไม่ใช่เด็กผู้ชาย
ใช่
พี่กี้งงอยู่
ฉันอยู่คน generation แล้วล่ะ
นอกจากสะสมพวกโมเดลอย่างนี้นี่คือต่อเองหรือว่าอะไรยังไง
ต่อเองค่ะเขาก็จะเป็นแบบว่าเป็นแผงๆแล้วเราก็มาต่อต่อเองติดสติกเกอร์เอง
นี่มันเป็นกิจกรรมเด็กผู้ชายมากเลยนะ
ใช่
สนุกหนูชอบ
เธอเป็นทอมหรือเปล่า
อีกนิดนึง
แอบเป็นทอมไหมเนี่ย
ไม่เป็นค่ะ
แต่ว่าเด็กๆเราก็ต้องสนเหมือนผู้ชาย
ใช่ค่ะมีก็
ยังไงบ้าง
อยู่โรงเรียนสหไงก็ก็มีเพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
ก็ทำ
แก่นเซียวมามีวีรกรรมไหม
ก็
ตกต้นมะขาม
ไม่ไม่หนูอ๋อหนูจำได้ว่าเคยขึ้นไปที่เขาเรียกว่าแบบฝ้าเพดานอย่างเงี้ยตอนมมใช่เดินขึ้นไปตอนนั้นโรงเรียนอยู่ชั้นสามแล้วมันก็มีแบบหลังคาแล้วมันก็จะเป็นรูให้เดินเข้าไปใช่ไหมคะ
เธอไม่กลัวหนูที่ฝ้าเพดาน
ไม่กลัวเดินไปกับเพื่อนเข้าไปสองคน
อุ้ย
แล้วก็คือตอนนั้นอ่ะมีลูกแมวแล้วแบบลูกแมวเหมือนป่วยอย่างงี้
มันร้องอยู่ข้างในอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยเราจะระดมทุนการพาแมวไปหาหมอ แล้วก็ไปทุกห้องเลยค่ะมสี่ทับหนึ่งถึงทับสิบอะไปขอตังค์เพื่อน
เออเออ
จะพาแมวไปหาหมอ อยู่ดีแม่แมวคาบลูกแมวหนีเราก็แบบอ้าว
เงินก็ออกมาแล้ว
เงินน่ะ คืนก็ไม่ได้
เออทำไม
ต้องไปตามหาลูกแมวอย่างนี้
แล้วเจอไหม
เนี่ยทุกคนบอกเนี่ยได้ยินเสียงอยู่ตรงนั้นนั้น
มันอยู่ในฝ้าเพดานอย่างนี้นะ
เราก็เดินเข้าไป
เออเออเออ
เดินเข้าไปกับเพื่อนสองคนตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วมันเก่าแล้วอะฝ้ามันทะลุลงมาแล้วนักเรียนน้องมสามนั่งเรียนอยู่อะขาเพื่อนตึ้งทะลุ
เออ
ทะลุลงมา
ทะลุลงมา
ขาเธอทะลุลงมา
เพื่อนไม่ใช่พอเพื่อนใส่กระโปรงด้วย
แต่ก็มีครูอยู่เขาเรียนอยู่ถูกไหมล่ะ มันไม่ใช่เวลาพัก
ใช่ ไม่ใช่เวลาพัก
แล้วเพื่อนใส่กางเกงในหรือเปล่า
ใช่ถ้าพี่พลอยเห็นเพื่อนคือว่าใช่ไม่เห็นอันนี้คือฝ้าแล้วพอเห็นเพื่อนคือเพื่อนเกาะยังไงอยู่นะ
โอ้ยดีไม่ล่วงลงมานะอย่าง
อันนี้นะดีเพื่อนคงหลัง เพื่อนแบบมีแรงฮึบขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วครูไม่ว่าครูก็ต้อง
ครูตามขึ้นมาด่าข้างบนเลยค่ะ
ตายตายตาย
เข้าห้องปกครองโดนหัก
แล้วบอกว่าเราไปช่วย
ไม้
แมวอะบอกว่า
ใช่แล้วเพื่อนก็แบบตรงเนี้ยถลอกเพราะไม้มันรูด
เออหนูต้องบอกว่า เออมาจากโครงการของคุณเก๋จุลนาเดอะวอยซ์
ตอนนี้ไม่มีตอนนี้ไม่มี
อ๋อตอนนี้ยังไม่มี
ใช่
ไม่มี
ใช่
แล้วหนูเคลียร์ได้มาก็คือเราทำดีอ่ะ
ทำดี
แต่ครูก็ไม่ว่าใช่ไหม
ครูก็ไม่ว่าค่ะแต่โดนหักหมาย
โดนเลยนะ
โดนหักหมายเหมือนคะแนนความประพฤติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่บอกว่า
หักหมาย
นักเรียนทุกคนมี ยี่สิบ หมาย ถ้าเกิดโดนหักหมดจะโดนไล่ออกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ถ้าฉันมี ยี่สิบ หมายนะ
เธอน่าจะเกิน
ไม่พอนะ
อ่ะ
ไม่น่าพอ
ต้องไปซื้อหมายเพิ่มพี่พาหุรัตน์
เธอต้องไปขอเพื่อน
ขอหมายเพื่อน
ขอโควต้าเพื่อน
เพื่อนสนิทห้าคน
ขอร้อยหมาย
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 ไม่ให้ไหมนะไหมไหม
ไหม
อ๋อเหรอ
แล้วเขามี
หักไม้
พลอยมีฉายาด้วย
เออ
เพื่อนเพื่อนเรียกน้องจอบน้องจอบพี่อะไร
คืออะไรอ่ะ
ฟันเหรอ
ฟันเหยิน
นี่เหรอ
ตอนนี้ก็ยังเหยินอยู่
ไม่เหยินนะ
แต่หนูดัดแล้วถูกไหม
ดัดแล้วค่ะแต่มันก็เหมือนมันจะยื่นออกมาเพราะว่าจะไปดัดอีก
อ๋อ แต่ก่อนคือเหยินเหรอ
หม่อม
ทุเรศมาก
เอามาอย่างนี้
หม่อมเรียกหม่อมได้เลย
เป็นหม่อมเหยินใช่อ่ะแล้วก็ดัด
แล้วเพื่อนล้อทำไงสู้ป่ะ
แล้วก็เฉย
จริงเหรอ
แล้วเป็นไงพอเราดัดเสร็จแล้วปุ๊บเราสวยขึ้นขนาดนี้เพื่อนคนนั้นว่าไงเพื่อนคนนั้นว่าไง
ๆเขาก็ด่าเราอยู่เขาก็เลือกไปด่าที่อื่นของเราแทนเช่นหูกลางอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้หูหูอะไรอย่างงี้
คนนั้นเขาเป็นเพื่อนหนูไม่ได้แล้วนะรู้ไหม
เป็นเพื่อนพี่อ้นต้องเป็นเพื่อนคนนี้นะ
อ่ะมาถึงช่วงนี้
ขยี้ยังขยี้ยัง
เอกกี้ขยี้แขกให้พลอยเล่าเรื่องออกเดทที่ประทับใจที่สุดให้เราฟัง
ว้า
ในฐานะที่เขาเป็นนักแม่นปืน เดี๋ยวให้เขาปาลูกดอกดีกว่า
เออ
ไปตกที่ใคร
เอาปลาปลาก่อนแล้วค่อยเล่า
ปาแล้วค่อยเล่า
พลอย
ค่ะ
แต่ถ้าพลอยแม่นจริงปาไปโดนพี่เอกกี้พี่เอกกี้จะเป็นคนตอบให้นะ
อ่า
เอาเลย
ออกเดทก็ไม่ต้องกินข้าวก็ได้ก็เป็นแบบไปดูหนังดูหนังโยนโบลิ่งเล่น
อยู่ที่โรงเรียนก็ได้นะ
ตอนที่เริ่มคุยกันใหม่ๆอะค่ะแล้วเราก็
คนนี้ปัจจุบันนี้ใช่ไหมฮะ
วิอย่าดีแล้วก็
อย่าไปบอกสิ
ไม่บอกดิเหมือนว่าเราหาเรื่องชวนคุยตอนนั้นมีบอลโลกอย่างนี้แล้วก็บอกว่าเหมือนคุยกันมานานแล้วแต่ไม่ได้เจอคุยคุยในสมัยก่อน เอ็ม เอส เอ็น ค่ะ
เอ็ม เอส เอ็น โอเค
ไม่ได้เจอกันสักทีอะไรเงี้ยเราก็เลยว่าเฮ้ยเราก็ต้องแบบได้เจอบ้างแหละอยากไปกินข้าวกับเขาอะไรอย่างงี้ก็เลยเป็นคนวางแผนหนูก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดบอลโลกนะมาคู่สุดท้ายละ
เออเออเออ
มันจะเป็นสเปนกับอะไรสักอย่างเราจำไม่ได้แล้วก็ถ้าเกิดใครชนะไปกินสุกี้กันไปกินจิ้มจุ่มกันอย่างนี้แล้วก็
หนูก็ตั้งกฎกติกาขึ้นมาเอง
ใช่ว่าว่าลองทายไหมใครชนะเกิดใครชนะเลี้ยงอะไรอย่างนี้
เออ
แล้วนางทายมาไหม
แผนที่ดีเนาะ
แผนที่ดี
ยังไงก็ต้องได้กินอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วนางทาย
แล้วเขาเขาชนะเขาได้เลี้ยงเราอะไรอย่าง
แล้วเขาไปมา
ไป
เขาก็ต้องอยากไปอยู่แล้วแหละจริงๆ
ไปแล้วก็ไปกินจิ้มจุ่มแล้วก็แบบเอ้ยดูหนังต่อ
เ
ใช่ใช่
เรื่องของแกเหรอเรื่องของแก
ไม่เกี่ยว
แต่เดทแรกกินสุกี้แล้วดูหนังต่อมันไม่เหม็นกระเทียมหรอหรือว่าเราไม่ได้เพิ่มกระเทียมเข้าไปในนั้น
ไม่เพิ่มไม่เพิ่ม
ไอ้เหม็น มันติดฟันไหม
ไม่ตีไม่ตี
แล้วเรากินแบบเรากินแบบแอ๊บแอ๊บหรือเรากินแบบถาโถมตะบมเข้าไป
แล้วก็ถาโถมให้เขาเลี้ยง
เป็นจานใหญ่อย่างนี้หรอ
หมูกรอบ
วันนั้นสั่งมี
หมูกรอบ
มีหยก
สองก้อนสองก้อน
มีหยกสองก้อน
ขอกินหมูกรอบได้ไหมอย่างงี้
บอก
อะไรอะไร
อยากจะถามอะไรน้องเป็นคำถามสุดท้ายในวันนี้ก่อนที่จะ bye bye กันไป
ฝากผลงานดีกว่า
ไอ้เป็นการ
เป็นห่วงน้อง
ฝากธุรกิจฝากธุรกิจ
ตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่องบุษบาเร่ฝันค่ะก็น่าจะได้ชมปีหน้าแล้วก็ฝากธุรกิจมิตาแบนด์ด้วยค่ะ
อ่าเรามีนะฮะเป๊ปซี่และเลรสชาติความสนุกสุขทั้งครอบครัวนะฮะมอบให้กับน้องพลอย
โอ้ มอบทุกเบรกเลยอะอยากเป็นแขก
วันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญด้วยฮะน้องพลอยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสถานที่ด้วย Hotel Muse Bangkok นะครับและเราก็ติดตามตอนต่อไปมีความสนุกมีอะไรมาฝากกันอีกเยอะแยะมากมายทุกวันเสาร์เก้าโมงเช้านะครับช่องสาม เอส ดี กับรายการ
ปากว่ามือถึง
เวลาเข้าฉากเขาไม่เคยเครียดไงอ่านอ่านบทหน้าฉาก
หัวใจเต้นแรง แล้วก็เลยไปถามไปถามคนในกองว่าอ๋อเขาต้องอ่านบทมาก่อนเหรอ
อ๋อ
เหรอเหรอเขาต้องอ่านบทมาก่อนใช่ไหม
ก็ทำการบ้าน
อ๋อเขาเรียกว่าทำการบ้าน
ทำการบ้าน
เราสองคนเหมือนกันนะ
ลอกกันบ้าน
ลอกกันบ้าน
พูดอะไรซิพูดอะไรอ่านแต่ประโยคของตัวเองด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจบตรงไหน